จาก pattern จาก pattern เนี่ยนะที่เราต้องการจะแทรก แทรกมุมสามเหลี่ยมเนี่ยค่ะ เส้นที่เราจะแทรกคือเส้นนี้นะคะ เราเราจะต้องวัดเข้ามา กำหนดเองนะคะว่าจะวัดเข้ามาเท่าไหร่ก็ได้จะหนึ่งเซนสองเซนก็ได้แล้วแต่นะคะอันนี้อันนี้กำหนดเข้ามาหนึ่งเซนหนึ่งนิ้วค่ะ เราก็วาดเข้ามา ขีดเข้ามานะคะ เดี๋ยวตรงนี้เราจะใส่ใส่ย้วยสามเหลี่ยมเข้าไป วาดเข้ามาอย่างนี้นะคะเราก็ ติ๊กตรงนี้ด้วยว่า เราจะใส่ตรงไหนเนี่ยตรงนี้เราก็ต้องติ๊กเอาไว้ตรงนี้ mark เอาไว้นะสำคัญนะคะ ทีนี้ ทีนี้เราจะใส่สามตรงนี้นะจะมากจะน้อยเนี่ย ขึ้นอยู่กับความย้วยของผ้า นะคะ ถ้าเราไม่เอาถ้าเราไม่วัดเข้ามาเลยเนี่ย เวลาเราใส่ย้วยเข้าไปมันจะกลายเป็นปีกไงมันจะกลายเป็นทวิตกลายเป็นปีก อันนี้เราต้องการเราต้องการให้เห็นย้วยเราก็จะต้องเอาส่วนนี้ออก นะคะแล้วก็เราก็มาสร้างสามเหลี่ยมตรงนี้ โดยที่ เอากระดาษมาสันทบนะคะ เราจะได้ย้วยเท่าไหร่ เราก็กำหนดไป ตัวนี้เนี่ย ต้องการสี่นิ้วครึ่ง สี่นิ้วครึ่ง เราก็กำหนดจุดนี้ก่อนนะคะจุดที่จะใส่เนี่ยค่ะ นะคะแล้วก็ไปอย่างนี้เลย เราต้องการสี่นิ้วครึ่งสี่นิ้วครึ่งก็คือสองนิ้วกระเบียด เราก็ลากเส้นนี้ อันนี้ค่ะ แล้วก็ เส้นจะไม่เป็นเส้นตรงนะคะเขาจะโค้งนิดๆค่ะตรงตรงชายตรงนี้เขาจะโค้งนิดๆ ต้องการมากกว่านี้ก็ได้นะต้องการย้วยเยอะก็มากกว่านี้แต่อันนี้มันเป็น เป็นผ้าฝ้ายถ้าย้วยมากมันจะมันจะกางไม่สวยแต่ถ้าเป็นผ้าชีฟองหรือจอเจียเนี่ยย้วยมากๆได้เลยค่ะ ตรงนี้เขาก็จะโค้งนิดๆนะคะ เราก็จะได้อย่างนี้ ก็อย่าลืมทำเส้นสันทบนะ ก็จะแทรกระหว่าง เวลาเย็บ ใส่ไปทีละฝั่งค่ะ ฝั่งไหนก่อนก็ได้ ใส่ไปฝั่งหนึ่ง แล้วก็ ค่อยมาเย็บอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ตรงไป ทีนี้เวลาเราจะจะเย็บเนี่ยเรากัดเข็มหมุดค่ะ นำชิ้นสามเหลี่ยมที่เราได้แล้วเนี่ยมากัดเข็มหมุด แล้วก็หยุด หยุดหยุดแค่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็เย็บมาแล้วเราก็หยุดหยุดแค่ตรงนี้ แล้วก็ตัดหัวผ้าให้เล็กค่ะ แล้วก็นำอีกชิ้นหนึ่ง มาต่อตรงนี้
เวลาเรา
ต่อเนี่ยนะ ต่อมุมแรกเนี่ยคืออันนี้ ต่อมาแล้วก็หยุดนะคะ หยุดแล้วก็แต่งหัวผ้า แล้วเราค่อยนำสองชิ้นนี้มาต่อกัน ชิ้น ชิ้นตะเข็บอะค่ะ นำมาต่อกัน ทีนี้พอต่อเราก็ต้องหยุดอยู่แค่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ยังไม่เย็บนะคะ ตรงนี้ปล่อยไปก่อน ไม่งั้นมันจะผ่านกันไปหมด มันจะลังค่ะ เนี่ยนะ เอาสามเหลี่ยมใส่ฝั่งนึงก่อนนะคะ แล้วก็เย็บตะเข็บลงมา แล้วเดี๋ยวเราจะเย็บอันนี้ละค่ะ เราจะเย็บสามเหลี่ยมฝั่งนี้ แล้วก็มาชนอยู่แค่ตรงนี้ จะเย็บ เตรียมจะเข้ามุมแล้วนะเนี่ย ตรงนี้เป็นมุมสามเหลี่ยม จะมาเจอกันตรงนี้แล้วนะ แล้วทีนี้ก็อยู่ที่เราจะ รีดล้มผ้าไปก็ดูที่เนื้อผ้านะคะ
แต่ยังไง
ถ้าเป็นถ้าสมมุติกรณีว่าเป็นผ้าไหมแล้วมันปูกาวผ้าไหมปูกาวใช่ใช่ไหมคะ มันจะหนา ตรงนี้เราจะต้องแบ นะคะแต่ถ้าเป็นผ้าเนื้ออ่อนเราไม่จำเป็นต้องแบค่ะเราล้มได้จะล้มไปฝั่งไหนก็ ก็ก็พิจารณาดูแต่ถ้าจะล้มนะ ถ้าจะล้มตรงนี้จะต้องเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็ต้องล้มไปอย่างนี้ ถ้าจะล้มต้องต้องต้องยัง ต้องรีดผลักไปอย่างนี้ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้แต่งหัวเดี๋ยวเราจะแต่งหัวนะคะฝั่งนี้แต่งแล้ว นะคะ คือถ้าผ้าบางมันแบไม่ได้ผ้าบางแล้วแบแล้วมันดูตะเข็บเยอะเวลาพลิกออกไปข้างนอกมันจะเห็นได้โพ้งจะต้องล้มคู่ อย่างนี้นะคะแล้วเราก็ ข้างล่างเดี๋ยวเราก็พับต้องแต่งอีกทีนะ เวลาเย็บแล้วตรงนี้มันจะเป็นหักมุมเนี่ย เราก็จะต้องแต่ง นะคะ เราจะล้มไปฝั่งนี้นะคะ ถ้าเราจะล้มฝั่งนี้เราก็ต้องขีด ขีดตรงนี้ แล้วก็ผลักนี้ขึ้นมา เดี๋ยวเวลาเราโค้งเราโค้งตรงนี้นะคะ แล้วก็ ตรงช่วงนี้ค่ะ เราพับหัว อย่างนี้นะคะ ตรงนี้เราไม่ต้องโค้งนะคะ ชิ้นที่เราจะปิดเนี่ยค่ะเราไม่ต้องโค้งเราใช้ผลักเอา นะคะ